มาต่อที่สาวลิซ่านะครับ โอ้โห ล่าสุดเนี่ยคือปังไม่หยุดจริงๆนะฮะ มีชื่อเข้าชิงในงาน 2021 MAMA เนี่ยถึง 3 สาขาด้วยกันครับ นี่นะครับ ยังได้คงแสดงความยินดีกับลิซ่า ลลิษา มโนบาล สมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK กันไม่หยุดเลย นับตั้งแต่เธอปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะครับ หรือไม่ถึง 2 เดือนที่แล้ว โดยล่าสุดในลิซ่ามีชื่อติดโผลุ้นรางวัล Mnet Asian Music Awards หรือว่างาน MAMA หนึ่งใน 4 งานประกาศรางวัลทางดนตรีที่ใหญ่ที่สุดประจำปีของเกาหลีใต้ปีนี้ รวม 3 สาขารางวัลด้วยกันนะครับ เริ่มมาเลยที่สาขา Best Female Artist นะฮะหรือว่าศิลปินหญิงยอดเยี่ยม ที่ผู้เข้าชิงยังมี Rosé BLACKPINK นะครับผม มี Taeyeon Girls' Generation รวมถึง IU ด้วย นอกจากนี้นะครับลิซ่ากับเพลงลลิสา ยังได้ลุ้นรางวัล Best Dance Performance Solo กับ Rosé BLACKPINK ในเพลง On the Ground นะฮะ โซมีกับเพลง Dumb Dumb มีฮอนอาจากเพลง I'm Not Cool แล้วก็แบ็คฮยอนจากเพลง Bambi ด้วย ยังไม่หมดนะครับลิซ่ายังมีลุ้นรางวัล Worldwide Fans Choice Top 10 ครับ ซึ่งสาขานี้จะตัดสินจากการโหวตของแฟนๆ แบบ 100%เลย ผู้เข้าชิงยังมีวง BTS นะครับ มี EXO Mamamoo NCT 127 NCT Dream มี Twice G-Idle aespa แล้วก็ Rosé BLACKPINK ด้วย ขณะที่บอยแบนด์ขายดีวง BTS นะครับ เข้าชิงรวม 4 สาขาด้วยกัน นอกจากรางวัล Worldwide Fans Choice Top 10 แล้วเนี่ยนะครับ พวกเขายังมีลุ้นรางวัล Best Male Group หรือว่าศิลปินกลุ่มฝ่ายชายยอดเยี่ยม มีรางวัล Best Dance Performance Male Group จากเพลง Butter แล้วก็รางวัล Best Collaboration จากการร่วมงานกับวง Coldplay ในเพลง My Universe นะฮะ สำหรับงานประกาศรางวัล MAMA 2021 เปิดโหวตตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้ ก่อนประกาศผลให้ทราบกันในวันที่ 11 ธันวาคมครับ สำหรับบอยแบนด์วง BTS นะฮะ ปีนี้สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าชิงรางวัล American Music Awards งานดนตรีใหญ่ของสหรัฐ ในสาขาใหญ่สุดของงานเลยนะครับ คือรางวัลศิลปินแห่งปีหรือว่า Artist of the Year เป็นครั้งแรก แฟนๆ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า 7 หนุ่มวงนี้จะคว้ารางวัลสำคัญนี้ได้หรือไม่ ในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ แบบสดๆ เลย ทางช่อง True Insight HD ของเรานะครับ ช่อง 38 113 แล้วก็ 335 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป แล้วก็จะมีการรีรันนะครับในเวลา 20:30 น.ในวันเดียวกัน และในวันที่ 27 พฤศจิกายนเวลา 16 นาฬิกาแล้วก็ยังมีวันที่ 28 พฤศจิกายนด้วยนะครับ เวลา 10:30 น.ครับ โอ้โห ก็ต้องมารอลุ้นทั้ง 2 เวทีใหญ่เลยนะฮะว่าจะมีวงไหนได้รางวัลอะไรกลับบ้านไปบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาใจช่วยให้น้องลิซ่าเนี่ยคว้ารางวัลกลับบ้าน
อืม
หมดทุกสาขาให้ได้
ใช่แล้วนะคะ